บ่วงรักเมียลับตอนที่เจ็ดเอาล่ะคุณจือโหยตอนนี้ฉันบอกคุณไปหมดทุกอย่างแล้วแล้วนี่เวลามันก็ผ่านมาวันหนึ่งแล้วอย่างน้อยพรุ่งนี้ฉันก็ควรได้ออกไปหรือไม่คุณก็ให้ฉันออกไปคืนนี้เลยได้ไหมจือโหยยืนนิ่งสินหยานรู้สึกใจไม่ดีเออฉันบอกคุณไปหมดแล้วและคุณต้องรักษาคำพูดนะ และฉันรับปากเธอไปเมื่อไหร่ สินหยานหน้าซีดแต่คุณบอกว่าคุณฉันบอกแค่ว่าขอฟังสิ่งที่เธอพูดก่อนแต่พอฟังดูแล้วมันก็น่าเห็นใจอยู่ก็เธอซวยเองที่ดันมาตรงสเปคฉันซินหยานรู้สึกผิดหวังอย่างแรงและพานที่จะโกรธอาหยวนขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ถ้าอย่างนั้นคุณก็แค่ปล่อยฉันไปคุณไม่ต้องมารับรองความปลอดภัยให้กับพวกเราก็ได้ นี่เธอคิดเหรอว่าหากเรื่องที่เธอพูดมาเป็นเรื่องจริงด้วยเวลาแค่นี้แล้วมันจะทันการก็เธอบอกเองนี่ว่าครอบครัวของเธออยู่ในสายตาของเจ้าจินเย่มาตลอดและเธอก็รู้ว่าจินเย่เป็นลูกสาวของใครเธอก็รู้ว่าตระกูลเจ้าของฉันยิ่งใหญ่แค่ไหน ซินหยานยกมือทั้งสองขึ้นกุมขมับคุณก็แค่ปล่อยฉันไปเรื่องนั้นคุณไม่ต้องมาเป็นกังวลหรอก ฉันไม่ได้กังวลฉันแค่ไม่อยากปล่อยเธอไป นี่นี่คุณขี้โกงเหรอโกงเหรองั้นเราต่างก็โกงกันทั้งคู่นั่นแหละและเธอก็อย่าคิดนะว่าตัวเธอเองจะมีเหตุผลเพียงพอที่จะทำสิ่งเหล่านั้นได้ยังไงเธอเองก็หลอกฉันเหมือนกัน ซินหยานเดินกลับไปที่เตียงและทิ้งตัวลงสายตาเหลือบมองเขาเป็นระยะจินเย่จะฆ่าพ่อของฉันฉันรู้พวกคุณใหญ่โตจะตายแค่จะทำให้ใครหายไปเพียงคนสองคนก็คงไม่ยากงั้นคืนนี้คุณก็ฆ่าฉันเลยสิอย่างน้อยพี่ชายของฉันก็อยู่ในคุกเขาอาจรอดสักคน แม้แต่ในคุกจินเย่ก็ยังมีอำนาจพอ คุณกำลังจะบอกฉันว่าแม้แต่เจี้ยนซินอีก็อาจต้องตายด้วยงั้นเหรอก็คิดดูสิว่าอำนาจเงินมันจะไปได้ถึงไหนงั้นก็ดีฉันตายไปจะได้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง คนอยากตายมักไม่ตายง่ายๆหรอกซินหยานกัดริมฝีปากเหลือบตามองเขาใจนึกอยากจะโน้มใบหน้านั้นลงมาแล้วยกเขาลอยใส่แบบในช่องทีวีจือโหยยิ้มให้เธอ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากถ้าฉันจะช่วย ซินหยานตาโตราวไข่ห่าน จือโหยเดินเข้าไปหาเธอในใจนึกว่าทีนี้มันก็จะเป็นตาของเขาบ้างขอบใจนะที่เธอกล้าสารภาพเพียงแต่คำสารภาพพวกนี้มันยังคงไม่พอถ้าเธอต้องการความปลอดภัยของครอบครัวของเธอเธอต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่มากกว่า ยังไงแววตาของสินหยานเป็นประกาย ก็อย่างน้อยเธอก็ควรต้องตอบแทนฉันเพิ่มอีกสักข้อสองข้อ งั้นบอกมาเลยจืออยู่หัวเราะเสียงดังเขาเดาถูกเพงเธอเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย มีอันธพาลชั่วช้าคนหนึ่งเคยบอกกับฉันว่าถ้าฉันควรจะช่วยเหลือใครสักคนให้ช่วยคนคนนั้นในตอนที่เขากำลังจะใกล้ตายแล้วเขาจะจดจำฉันไปตลอดชีวิต ฉันจะจดจำคุณไปตลอดชีวิตเธอพูดเสียงหนักแน่น ได้ ถ้าเธอรับปากฉัน พรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยง เธอจะได้เจอกับพ่อของเธอ ส่วนเจี้ยนซินอีพี่ชายของเธอ ก็ไม่ได้ยาก จินยี่มีอำนาจแค่ไหนฉันก็มีแค่นั้น เธอร่ำรวยแค่ไหนฉันอาจมีมากกว่าเธอ มันอาจต้องใช้เวลาสักหน่อย และมันอาจดูเสี่ยงที่เธอจะเชื่อ แต่มันก็ดีกว่าที่เธอจะคว้าอะไรไม่ได้เลย แล้วแล้วฉันต้องทำยังไง ฉันยังเล็งเห็นความมีประโยชน์ของเธออยู่บ้าง จืออยู่มองเธอด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ ซินหยาน เธอใจถึงมากกับการที่เธอยอมเป็นแมวเหมียวตัวนั้นเพื่อยั่วยวนฉัน แสดงทีท่าว่าเป็นมืออาชีพ ทั้งๆที่คำว่ามือสมัครเล่นเธอก็ยังห่างไกลนัก คนพวกนั้นคาดเดาถูกเพง เธอมันตรงสเปคฉัน ถ้าฉันจะลงทุนช่วยเธอขนาดนั้น ฉันก็อยากได้แมวน้อยตัวนั้นไว้กับตัว จะให้ฉันเป็น เป็นคนของฉันเมื่อไหร่เมื่อนั้นถ้าฉันต้องการ ตกลงไหม ซินหยานทางตาโต โตจนคิดว่ามันน่าจะเกินคำว่าไข่ห่าน และหรี่เล็กลงเรื่อยๆเมื่อเริ่มทำใจได้ตามลำดับ คนทันหากลับอย่างจือโยก็คงไม่พ้นเรื่องพันนี้แหละ เออ คุณจือ ก็ใช่ว่าฉันจะเล่นตัว ก็เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว แต่แล้วอนาคตของฉันล่ะ พ่อของฉันก็ยังต้องกินข้าว ถ้าวันๆฉันต้องอยู่บนเตียงให้คุณเขมือบ อย่างน้อยคุณก็ต้องให้ขอบเขตฉันอย่างชัดเจน จือโหยยิ้ม เขารู้สึกพอใจกับคำตอบนั้น ถ้าหมายถึงเรื่องเงิน คนของฉันไม่เคยมีปัญหาเรื่องนั้น ฉันจะให้เธอมาทำงานที่บริษัทของฉัน ตกลงไหม ส่วนค่าจ้างก็จะเป็นไปตามที่เธอต้องการ หน้าที่ของเธอก็อย่างที่เธอคิด แล้ว แล้วจนถึงเมื่อไหร่ล่ะ ซินหยานรู้สึกเหมือนหลังชนฝา เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ฉันไง แต่ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าฉันไม่ได้จะบังคับเธอ เธอจะรับมันหรือไม่ มันก็แล้วแต่เธอจะพิจารณา ไม่บังคับเหรอ แล้วคนไร้ทางเลือกอย่างเธอจะตอบเขาว่ายังไงล่ะ ในที่สุดซินหยานก็รับปากเขา พอถึงรุ่งเช้า ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างที่เขาพูด ตอนหัวรุ่งเธอถูกปล่อยตัวออกมาจากเซฟเฮาส์ของจือโย และถูกส่งตัวไปยังที่พักแห่งใหม่ ที่นั่นเป็นบ้านหลังเล็กๆ ห่างออกไปจากชานเมืองอยู่ไกลพอควร และมันยังตั้งอยู่ใกล้ๆกับริมทะเลสาบที่กว้างใหญ่และสวยงามที่สุด และหากเธอจะมีกระจิตกระใจอยู่ในความสงบนิ่งสักวินาที เธอก็จะได้เห็นว่าบ้านหลังนี้มันน่าอภิรมย์ในทุกมุมมอง พอถึงเวลาตอนสายๆ เธอก็ได้เจอกับพ่อพร้อมกับปาเซิน ซินหยานจึงค่อยมั่นใจว่าสิ่งที่จืออยู่พูดเขาไม่ได้โกหก หลังจากนั้นเขาก็ปล่อยให้เธออยู่บ้านหลังนั้นถึงสามวัน และวันที่สี่เขาถึงให้อาหยวนมารับเธอ บริษัทจินเย่กรุ๊ป จินเย่วางมือถือลงบนโต๊ะ หยิบเอกสารที่เลขาส่วนตัวเพิ่งวางมันลง เธอหรี่ตาอ่านมันอยู่ครู่หนึ่ง บอกลุงจวงให้เข้ามาหาฉันหน่อย ตอนนี้เลย เธอสั่งเลขาสาว ค่ะ จืออยู่มันส่งคนมารับเจี้ยนเอ๋อตงออกไปแล้วใช่ไหม ครับนาย สุดท้ายซินหยานก็เลือกที่จะหักหลังเรา ใช่ ฉันรู้ แต่ลุงคงรู้แล้วใช่ไหม ว่าฉันตั้งใจจะปล่อยคนตระกูลเจี้ยนออกไปเอง ผมรู้ และผมก็รู้ว่านายย่อมมีเหตุผล ใช่ ฉันมีเหตุผล ฉันได้รับการติดต่อจากคนของจือโยเมื่อคืนนี้ มันยื่นข้อเสนอบางอย่างให้กับฉัน เพื่อแลกกับคนตระกูลเจี้ยน เช้านี้ฉันถึงได้รับสิ่งนี้ จินเย่วางเอกสารลงบนโต๊ะหน้าลุงจวง มันยอมลงทุนขนาดนี้เลยเหรอครับ ใช่ ทว่าไอ้นรกนี่มันจะเจอของจริงเข้าแล้ว แล้วคุณจินเย่จะรับหรือครับ ลุงจวง ใช่ว่าฉันจะโลภ แต่ลุงเห็นอะไรในเรื่องนี้ไหม ลุง เราจำเป็นต้องใช้เวลากันต่อไปอีกหน่อย ผมรอมานาน รออีกหน่อยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ งั้นก็ดี เพราะฉันก็เริ่มมีแผนใหม่ในใจ ยังไงหรือครับ มันก็มีไม่กี่อย่างหรอก ที่จะทำให้ไอเด็กนรกนั่นมันพอใจ ใครๆก็รู้ว่าหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องผู้หญิง และแทบจะไม่มีผู้หญิงคนไหนเลย ที่จะทำให้มันบ้าได้ถึงขนาดนี้ จินเย่มองแผ่นเอกสารอีกครั้ง ฉันจะรับของขวัญพิเศษชิ้นนี้จากมัน ยอมวางมือให้มันสักพัก รอให้มันย่ามใจและอยากดูเชิงมันอีกหน่อย ว่ามันจะคิดกับซินหยานแค่ไหน แล้วเราจึงค่อยเอาเธอมาจัดการกับมันอีกครั้ง ลุงจวงพยักหน้าเบาๆ ขอแค่สวรรค์ไม่พรากลมหายใจของผมไปเสียก่อน นานแค่ไหนผมก็รอได้ จินเย่พยักหน้าและยิ้มออกมาอย่างเย็นยะเยือก ซินหยานกลับมายังเซฟเฮาส์ของจ้าวจือโหย่วในเช้าวันที่สี่ และชีวิตเธอก็เริ่มถูกจัดระบบใหม่ตั้งแต่นั้น จือโหย่วยืนยันว่าเธอควรเริ่มทำงานที่บริษัทของเขาในทันที หลังจากได้รับการพักผ่อนมาพอควร และเพื่อให้ทุกอย่างดูสมจริงสมจัง และดูเป็นกลไกอันเป็นปกติแบบพนักงานคนอื่นๆ การได้เริ่มเข้าทำงานของเธอในวันแรก จ้าวจือโหย่วจึงได้แนะนำตัวเธอกับทุกคนในบริษัท ด้วยตำแหน่งของผู้ช่วยเลขาเฟย และดูเหมือนว่าเลขาเฟยผู้เป็นเลขาส่วนตัวที่น่าจะรู้จริตของเจ้านายของตนเป็นอย่างดี จะรับรู้ถึงสถานะของเขาและตัวเธออย่างชัดเจนตั้งแต่เริ่ม เลขาเฟยแทบไม่มายุ่งวุ่นวายอะไรกับเธอเลย หน้าที่หลักๆที่เธอต้องทำก็แค่ต้องนำเอกสารจากโต๊ะเลขาเฟยไปส่งให้กับเขาในห้องส่วนตัว บางเวลาก็ชงกาแฟให้กับเขา ออกไปกับเขาเมื่อเขาอยากให้ออกไป และแน่นอนว่าหนึ่งในหน้าที่หลักๆของเธอคือต้องทำตัวติดกับเขาเกือบทั้งวัน สามวันในหนึ่งสัปดาห์ ตัวเธอก็จะต้องอยู่ที่เซฟเฮาส์ของเขา ส่วนเวลาเหลือจากนั้น เธอจึงสามารถกลับมาอยู่บ้านกับพ่อ และมีช่วงเวลาของตัวเองได้จริงๆ ยกเว้นหากมีเหตุอันใดที่ฉุกเฉิน เช่นว่าวันนี้เขาอยากเจอเธอสุดๆ ซึ่งเธอก็ไม่ขัด เพราะจริงๆแล้ว เธอขัดเขาไม่ได้ ชีวิตของเธอมันจึงกึ่งๆว่าจะน่าสมเพชขึ้นเรื่อยๆ และเธอก็รู้สึกสมเพชตัวเองเอามากๆ เมื่อวันหนึ่ง เธอเกิดสำนึกรู้ว่าแท้จริงแล้วจืออยู่ก็มีคู่มั่น ผู้ชายอย่างจ้าวจือโหย่วจึงถือว่าเป็นคนเลวอย่างสมบูรณ์แบบ ชายที่มีคู่อยู่แล้ว แต่สามารถนอกใจแฟนของตัวเองได้เสมอ เขาช่างเห็นแก่ตัวและไร้ยางอายที่สุด ฉันทำมันเพราะจำเป็นจือโย อย่างน้อยฉันก็มีสำนึกกว่าคุณ ซินหยานบอกตัวเองแบบนี้เสมอ เวลาที่เธอต้องนอนอยู่ข้างกายของผู้ชายคนนี้ ซึ่งมันก็ช่วยให้เธอรู้สึกดีขึ้น เวลาล่วงไปถึงหกเดือน เจี้ยนซินอีก็ถูกปล่อยตัวออกมาจริงๆ เธอดีใจจนแทบเก็บอาการไม่อยู่ แต่เธอก็รู้สึกเวทนากับสภาพของตัวเองอย่างเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องอธิบายเรื่องโกหกมดเท็จต่อพี่ชายของตัวเอง หนึ่งเดือนหลังจากที่ซินอีถูกปล่อยตัว จีโยก็บอกกับเธอว่าเขาจำเป็นจะต้องส่งเจี้ยนซินอีให้ไปทำงานที่อื่นที่ไกลๆ และไกลสุดที่เขาจะส่งไปได้ก็คือต่างประเทศ ชีวิตจากที่เดิมทีตั้งใจแค่จะมาล้วงเอาข้อมูลบางอย่างไปจากเขา ตอนนี้เธอกลายเป็นคนของเขา แถมซ้ำร้าย เธอยังกลายเป็นหนี้บุญคุณเขาซะงั้น หากแต่ทุกอย่างในชีวิตของเธอ มันก็ยังดำเนินไปในทางที่สันติ ภายในเวลาหนึ่งปี เธอกับจ้าวจือโยก็ดูเหมือนจะเริ่มรู้จักกันมากขึ้น ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตสิ่งที่ชอบสิ่งที่เกลียด เขาเป็นคนคงเส้นคงวา เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้น ความราบรื่นดำเนินไป แต่ความราบรื่นไม่มีทางราบรื่นได้ ทั้งตลอดเส้นทาง ในช่วงวันเวลาเหล่านั้น หัวใจของเธอก็เริ่มถูกครอบงำจากจ้าวจือโย และมันได้ถูกท้าทายเข้าในเช้าวันหนึ่ง ที่ตัวเธอต้องออกไปคลินิก ซินหยานมีนัดกับคุณหมอ วันนั้นมันถึงรอบเดือนที่เธอจะต้องฉีดยาคุมกำเนิด และในวันนั้นเองที่เธอได้เจอกับคนที่เธอไม่อยากเจออีกเลย นับตั้งแต่ที่เธอตัดสินใจรับข้อเสนอจากจ้าวจือโย ซินซิน ผมเจอคุณอีกจนได้ มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ ผมไปหาคุณที่บ้าน คนแถวนั้นบอกว่าคุณย้ายไปแล้ว ผมลองโทรหาคุณบ่อยมาก แม้เบอร์ที่เราเคยใช้ติดต่อกัน มันจะติดต่อไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ จางจิ้นพูดรัว ราวว่าเธอจะหนีไปในพริบตา และเขาจะต้องรีบอธิบายทุกอย่างให้หมด ซินหยานที่ก็พยายามขึงปากตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่า คุณกลับมาจากเยอรมันแล้วเมื่อไหร่กัน ในตาของเธอรู้สึกร้อนเผา หกเดือนแล้ว ตอนนี้ผมทำงานเป็นอาจารย์สอนที่มหาลัยซานตง ดูเหมือนจางจิ้งจะยกมือแล้วยกมืออีก ซินหยานคิดว่าเขาอาจอยากจะกอดเธอ เธอมองหน้าเขารู้สึกเกินฝัน และแน่นอนว่าเธอเองก็อยากจะกอดเขา คุณ ใช่ ผมเป็นศาสตราจารย์สอนพิเศษอยู่ที่นั่น ซินหยานพยักหน้า ดีจัง คุณทำสำเร็จ ซินซินคุณป่วยเหรอ เขามีท่าทีที่เป็นห่วง หญิงสาวหันมองรอบๆก็เข้าใจเขา ใช่ เธออยู่ที่คลินิก แล้วเธอจะบอกเขายังไง ฉันมาฉีดยาคุมงั้นเหรอ เออ ฉันเป็นหวัดนะ ซินหยานเริ่มตอบคำถามอย่างเลื่อนลอย แล้ว แล้วคุณล่ะคะ ผมมาทำธุระแถวนี้และยืนอยู่อีกฝั่งของถนน ผมลังเลอยู่นานว่าใช่คุณหรือเปล่า สุดท้ายก็เดินตามเข้ามา ซินหยานพยักหน้า ซินซิน คุณจะไหวไหม เดินเลยคลินิกนี่ไปหน่อยก็มีร้านกาแฟ แม้ควรปฏิเสธ เพื่อที่จะตัดความวุ่นวายที่จะตามมาในอนาคต แต่เพราะตัวเธอเองก็คิดถึงเขาเหลือเกิน ออกจากร้านกาแฟ ซินหยานก็เข้าใจถึงความหมายของคำว่าหมดอาลัยตายอยาก เธอไม่ควรตามจางจิ้งไปที่ร้านกาแฟนั่นเลย จางจิ้งถามถึงสถานภาพของเธอ ซึ่งเธอก็ไม่สามารถพูดได้ตามจริง เธอจะบอกแฟนเก่าของตัวเองได้ยังไงว่า ณ ตอนนี้ฉันเป็นเมียน้อย หรือแฟนลับๆของใครบางคนอยู่ สุดท้ายเธอจึงบอกกับเขาว่า เธอยังไม่มีใคร มันเหมือนจะมอบความหวังเล็กๆให้กับตัวเอง และดูเหมือนว่าเธอกำลังจะกลายเป็นจ้าวจือโหย่วไปอีกคน เพราะเธอกำลังจะเห็นแก่ตัวเหมือนกับเขา เมื่อได้คำตอบแบบนั้น จางจิ้งก็ดูเหมือนจะยกภูเขาออกจากอก จากนั้นเขาก็เริ่มสาธยายถึงชีวิตของตัวเองในเยอรมัน เขาบอกว่าหลังจากแยกทางกับเธอแล้ว เขาก็เอาแต่เรียนและไม่เคยเปิดหัวใจให้กับใครอีก เขาบอกว่าเขาจำคำพูดของเธอได้ทุกคำ มันกึ่งๆว่าเขาจะทวงคำสัญญา และเขายังบอกกับเธออีกว่า ตอนนี้เขาทำทุกอย่างได้สำเร็จแล้ว และชีวิตของเขาก็พร้อมที่สุดแล้ว ก็ถ้าจะตัดเรื่องบ้าบอทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับชีวิตเธอในตอนนี้ออกไป เธอเองก็พร้อมมากเช่นกัน ซินหยานมองเบอร์โทรศัพท์ของจางจิ้งในมือถือของตัวเอง คิดว่าเธอควรจะลบมัน และเธอก็ควรหายออกไปจากชีวิตของจางจิ้งอีกครั้ง คุณซินหยาน อาหยวนส่งแผ่นกระดาษทิชชู่ให้กับเธอด้วยมือข้างหนึ่ง เช็ดน้ำตาเถอะครับ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว คุณจือรออยู่ พูดพลาง อาหยวนก็ใช้มือข้างหนึ่ง หักพวงมาลัยรถเข้าประตูรั้วบ้าน ขอบคุณนะอาหยวน